เมื่อพูดถึงการถ่ายภาพหากผมจะมองย้อนกลับไปถึงช่วงวัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะครับ งานอดิเรกที่ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูงเริ่มต้นจากการที่เราต้องซื้อฟิล์มแต่ละม้วนซึ่งซึ่งมีราคาสูงพอสมควร ก็ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยม้วนหนึ่งก็ถ่ายได้อย่างมากที่สุดก็คือสามสิบหกรูปส่งฟิล์มไปล้างที่แลบครับก็ต้องรอเวลา วันถึงสองวันก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับจากนั้นก็ได้ฟิล์มมาเราก็ยังไม่ทราบอีกว่าฟิล์มนั้นเนี่ยมองจะมองอย่างไรเพราะว่ามันมันเป็น negative คือกลับกลับดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะครับก็ต้องส่งฟิล์มนั้นไปอัดรูปอีกซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้เวลาเช่นกัน พอมาถึงสมัยนี้เนี่ยทุกทุกอย่างเปลี่ยนไปทำให้ความจำกัดของการถ่ายภาพที่อยู่เฉพาะกลุ่มคนที่สนใจจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะแผ่ขยายไปสู่สาธารณชนโดยกว้างขวางได้มากขึ้นนะครับ ในวันนี้ ผมอยากจะชวนมาคุยกับช่างภาพคนหนึ่งซึ่งเติบโตมาในยุคปลายๆของฟิล์มนะครับแล้วก็มามี วิชาชีพทางด้านการถ่ายภาพอย่างเต็มตัวในยุคของดิจิทัล อาจารย์ตุลย์ หิรัญลาวัณย์ครับ
สวัสดีครับ
ต้องเรียนถามอาจารย์ตุลอย่างนี้นะครับว่า ใน วงการถ่ายภาพเนี่ยอาจารย์ตุลเองเนี่ย ใช้คำจำกัดความของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรครับ
จริงๆคงถ้าถ้าเป็นแนวทางในการถ่ายภาพอะครับผมก็คงทำงานเกี่ยวกับด้าน fine art โดยใช้
เป็นงานด้านด้านศิลปะนะครับ
ใช่ครับศิลปะภาพถ่าย
ครับ
คือจริงๆก็คือการทำงานศิลปะแต่เราใช้กล้องถ่ายรูปเป็นเครื่องมือ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
คำว่าทำงานถ่ายภาพเป็นศิลปะเนี่ยมันต่างกับการถ่ายภาพในเชิงธุรกิจอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าเกิดเราทำงานในเชิงธุรกิจหรือเชิงพาณิชย์นะครับมันก็คือการทำงานตามโจทย์ที่เราได้รับมอบหมายจากเอเจนซี่หรือตัวลูกค้าโดยตรง
ครับ
ซึ่งก็จะต่างจากตัวที่เราทำในงานศิลปะ มันคือการทำงานเหมือนรับใช้ความรู้สึกเราเองหรือสิ่งที่เราต้องการอยากจะสื่อสารหรือนำเสนอให้คนดูเห็นถึงความชอบหรือตัวตนของเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
อย่างนั้นแปลว่างานหลักที่อาจารย์ตุลทำอยู่ทุกวันนี้นี่ก็คือการเป็นศิลปินถ่ายภาพมากกว่าการถ่ายภาพเพื่อการพาณิชย์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็จริงๆหลักๆมันคือการที่เมื่อก่อนเนี่ยครับจุดเริ่มต้นของตอนที่เรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆ ก็ รู้สึกว่าการถ่ายภาพนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกการถ่ายภาพได้จริงๆ ทั้งที่ความชอบเริ่มต้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ศิลปะภาพถ่ายครับ แต่เราก็รู้ว่าถ้าเกิดเราสร้างงานศิลปะตั้งแต่ต้นแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะจะอยู่รอดได้เนี่ยยากมาก เราก็เลยผันตัวเองไปทำงานทางด้าน commercial ก็คือถ่ายงานโฆษณาครับ เพื่อที่จะเอาเม็ดเงินจากตรงนั้นเนี่ยมาลงในโลกของงานศิลปะอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมก็เห็นในวงการถ่ายภาพระดับโลกนะครับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยนะครับก็งานศิลปะทางด้านภาพถ่ายเนี่ยก็สามารถขายทำรายได้ได้อย่างสูงมากเลยนะครับรูปบางรูปนี่มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทหรือเป็นพันล้านบาทก็มีแล้ว
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นในเมืองไทยได้เลยครับ
จริงๆผมว่าโลกศิลปะในประเทศเราอะครับมันมีเรื่องของการบ่มเพาะเรื่องของการใช้ทักษะอะครับเราเรายังอยู่ในกรอบของเรื่องที่ว่าศิลปะคือความงดงามคือความปราณีตอ่อนช้อยเรื่องของการใช้เวลาในการสร้างสรรค์ที่มากอะครับแต่ภาพถ่ายเนี่ยความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าแค่กดชัตเตอร์ชับเดียว
ดูเหมือนง่าย
ใช่ครับมันดูเหมือนง่ายน้ำหนักหรือคุณค่าทางด้านมูลค่าของมันก็เลยดูเหมือนจะด้อยค่าลงไป
จะเป็นด้วยอย่างนี้ด้วยไหมครับว่ามีความรู้สึกว่าภาพถ่ายภาพหนึ่งเนี่ยถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถผลิตได้เป็นร้อยเป็นพันภาพ
งั้น ใช่ครับ
ไม่เหมือนกับการเขียนภาพซึ่งมี
ใช่ครับมีชิ้นเดียว
เพียงภาพเดียวใช่ครับ
ครับคือตรงเนี้ยครับมันก็เลยต้องมามาวางระบบของตัวเองตั้งแต่ต้นคือผมโชคดีตรงที่ผมผมเข้ามาที่สมาคมถ่ายภาพเนี่ยตั้งแต่ผมอยู่มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีสองตอนนั้นเนี่ยคุณสุรัตน์โอสานุเคราะห์เป็นนายกสมาคมเนี่ยครับก็เลยได้ได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการที่จะเป็นการสร้างงานการจัดเก็บงานอย่างเป็นระบบเนี่ยครับก็คือตั้งแต่เด็กผมแสดงนิทรรศการภาพถ่ายเนี่ยผมมี edition ตั้งแต่เด็กเลยก็คือจำกัดไปเลยว่างานผมทุกทุกชิ้นเนี่ยจะมีแค่สี่ copy เนี่ยครับจะไม่มากกว่านั้นเพื่อทำให้คนที่สนใจงานศิลปะหรืออยากจะสะสมเนี่ยรู้เลยว่ามีแค่สี่ชิ้นเท่านั้นที่จะเป็นงานของเราเนี่ยครับซึ่งมันก็เลยทำให้ให้มีมูลค่าขึ้นมาในยุคนั้นครับผม
ครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
ก็จริงจริงๆแล้วเนี่ยก็คือปัญหาหลักของงานที่เป็นงานศิลปะที่สามารถผลิตได้หลายชิ้นเนี่ย
ครับ
จะมีความรู้สึกว่ามันมันมีหลายชิ้นเพราะฉะนั้นยิ่งมีมากเนี่ยมูลค่าแล้วก็คุณค่าก็อาจจะน้อยลงก็เป็นประเด็นที่อาจารย์ตุลได้แก้ปัญหาให้ตัวเองตั้งแต่แรกก็คือการจำกัดชิ้นงานที่จะสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ทีนี้ต้องเรียนถามอย่างนี้ครับว่างานศิลปะทุกวันนี้เนี่ยในประเทศไทยนี่สามารถที่จะ ช่างภาพสามารถที่จะดำรงอยู่อย่างดีได้โดยการ พึ่งพาขายงานศิลปะการถ่ายภาพอย่างเดียวเนี่ยได้ไหมครับ
จริงๆได้ครับ คือคือตัวผมเองผมก็ดำรงชีวิตอยู่ทางด้วยด้วยการขายงานตัวศิลปะภาพถ่ายอย่างเงี้ยครับแต่ว่าประเด็นมันคือการที่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยครับคือเรื่องการที่คนจะเห็นงานของเราผ่านแค่ในนิทรรศการที่เป็นอยู่ในอาคารหรือใน แกลเลอรี่อย่างเงี้ยครับมันต้องเปลี่ยนเป็นวิธีการที่เราใช้ทางสื่อออนไลน์เข้ามาผสม คือจริงๆแล้วมันมันเป็นโอกาสที่ดีมากครับคือผมรู้สึกว่าโอกาสที่ตัวศิลปินช่างภาพจะได้พูดคุยกับคนที่สนใจในในแง่มุมต่างๆของตัวงานของศิลปินท่านนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่ที่แกลเลอรี่ มันก็หมดสิทธิ์ในการที่จะแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยครับ การที่เป็นเวทีออนไลน์มันทำให้เราเหมือนสื่อสารได้โดยตรงและมันเจอกับคนจำนวนมากมากกว่าที่เราจะไปอยู่ที่แค่ในแกลเลอรี่อย่างเดียว แต่ผมก็ยังให้ความสำคัญกับกับแกลเลอรี่ที่ on ground ครับคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกการถ่ายภาพครับ ยิ่งเป็นยุคใหม่ มันเป็นไฟล์ภาพเนี่ยครับมันจับต้องอะไรไม่ได้เลย งั้นเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถจะจะมีหลักฐานหรือมีตัวต้นฉบับที่เราถือครองความงามนั้นไว้ ผมก็เลยรู้สึกว่าการปริ้นภาพออกมาเนี่ยครับมันทำให้ มันเหมือนที่มารดาคนหนึ่งคลอดบุตรออกมาแล้วเขามีชีวิตอยู่จริงความงามนี้
ไม่ใช่มีแค่วิญญาณ
ใช่ครับความงามนี้มันเกิดขึ้นจริงบนโลกแล้วจริงๆด้วยมุมมองของเราอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันคือส่วนผสมที่ที่เกิดขึ้นมาคู่กันอะไรเงี้ยครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ให้ เริ่มถ่ายภาพแล้วก็ติดใจอะไรกับการถ่ายภาพครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นของผมมันเกิดจากความผิดพลาดเลยครับ
อืม
ครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เด็กเนี่ยครับอยากเข้านิเทศศิลป์มากที่ศิลปากรเนี่ยครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นก็ชีวิตวัยรุ่นนะครับเฮฮาก็ติดเพื่อนครับเพื่อนจะเข้ามกรุงเทพคณะนิเทศ ผมก็คิดว่านิเทศเนี่ยคือนิเทศศิลป์แต่พอเข้าไปเรียนมันกลายเป็นนิเทศศาสตร์ครับมันกลายเป็นคนละคนละฝักคนละฝาเลย ก็โชคดีตอนที่ปีหนึ่งนะครับได้เรียนวิชาพื้นฐานทั้งหมดของนิเทศศาสตร์ก็เลยไปเจอว่าไอ้การถ่ายภาพเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับโลกศิลปะที่เราชอบจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เรียนฟิล์มครับและได้เข้าห้องมืดก็รู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่จุดประกายชีวิตเลยว่า
ครับ
รู้สึกมีความสุขมากตอนที่อยู่ในห้องมืดเห็นภาพค่อยๆลอยขึ้นมาจาก จากกระดาษที่เราแช่อยู่ในน้ำน้ำยาอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเราเป็นพ่อมด
ทีนี้ต้องต้องเรียนถามอาจารย์ตุลเมื่อกี้ผมเปิดนำไปแล้วว่าอาจารย์ตุลเนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงของปลายปลายของยุคฟิล์มนะครับ
ครับ
เชื่อมต่อกับยุคดิจิทัล สองอย่างเนี่ยอาจารย์ตุลมองว่า ข้อดีข้อเสียหรือข้อแตกต่างมีอะไรบ้างครับ
คือถ้าถ้าพูดเรื่องฟิล์มอะครับคือผมว่ามันคือสิ่งที่บอก หลักฐานความเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่บอกอายุคนถ่าย
<laughs> ใช่ครับอาจจะมีส่วนผสมกันฮะคือผมรู้สึกว่าการที่เรามีตัวชิ้นฟิล์มอยู่อะครับมันบอกว่าเราได้เห็นความงามของโลกใบนี้ผ่านมุมมองของเราแล้วเราเก็บตัวต้นฉบับนั้นไว้กับตัวคือเราจับต้องมันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันทำให้ความยากในการเรียนรู้ในช่วงต้นนะครับมันเหมือนเราต้องลองผิดลองถูกเยอะแต่สิ่งที่ มันยากมากก็คือ บนฟิล์มมันไม่มีการ record ใดๆทั้งสิ้น มันทำให้เราไม่รู้ว่าตอนที่เราผิดพลาดรูปสว่างไปมืดไปเนี่ยมันเพราะเราปรับค่ากล้องตัวไหนผิดพลาดเนี่ยครับ ส่วนกับการพอเป็นโลกดิจิตอลอะครับที่ผมรู้สึกว่ามันง่ายจนมันยาก เพราะว่าทั้งหมดมันเหมือนถ่ายแล้วเห็นเลยพอถูกใจก็เก็บไว้ไม่ถูกใจก็ลบทิ้ง
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีการการเรียนรู้บางอย่างจากความผิดพลาดมันก็หายไป แต่สิ่งที่มันพิเศษมากสำหรับงานถ่ายภาพเชิงดิจิตอลเนี่ยครับมันทำให้เราทำงานเชิงทดลองได้เยอะมาก ครับยิ่ง ปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือทุกยี่ห้อเนี่ยโฆษณาหลักๆเลยคือเรื่องการถ่ายภาพ คือผมรู้สึกว่าการที่เราพกโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปได้เนี่ย มันคือข้อดีมากที่เราสามารถระเบิดไอเดียหรือเรารู้สึกหรือคิดอะไรขึ้นมาในการทดลองเนี่ยเราสามารถสร้างมันได้เลยทันทีอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้เป็นสาเหตุไหมครับที่ทำให้อาจารย์ตุลยังคงใช้อุปกรณ์ทั้งสองชนิดอยู่ คือหมายความว่าผมยังเห็นงานของอาจารย์ตุลบ่อยครั้งที่ยังใช้ฟิล์มอยู่นะครับเพราะว่าก็อาจจะรำลึกถึงข้อดีแล้วก็ความทรงจำในวัยเด็กที่ที่เริ่มต้นมาด้วยฟิล์มนะครับ
ครับ
ในขณะที่ดิจิทัลก็ตอบโจทย์ได้หลายๆอย่าง
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุใช่ไหมครับที่ทำให้สนใจทั้งสองอย่าง
จริงจริงๆอาจารย์พูดได้แบบตรงใจผมมากเลยครับคือผมผมแยกชัดเจนหนึ่งเรื่องเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมอยากสร้างงานที่พูดเรื่องความทรงจำของผมในในอดีตเนี่ยครับผมเลยเลือกที่จะหยิบฟิล์มเป็นอาวุธหลัก แต่ถ้าเกิดงานที่ผมสนุกสนานกับเรื่องมุมมองความคิดของตัวเองเนี่ย ทดลองเยอะๆเนี่ยครับมันเผื่อประเด็นเรื่องความผิดพลาดเรื่องค่าใช้จ่าย หรือเอาไปใช้ไฟล์แก้ไขต่อผ่านแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมนะครับผมก็จะเลือกดิจิตอลทันที พอ มันมันมีส่วนผสมหนึ่งอย่างที่ผมว่ามันคือเสน่ห์มากครับคือความ ความช้าของฟิล์มมันทำให้ผมรู้สึกว่า ก่อนที่เราจะกดถ่ายด้วยดิจิตอลครับมันผ่านกระบวนการคิดที่มันเหมือนดึงตัวเองให้ช้าลงสังเกตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ในฐานะที่เป็นผู้เฝ้าติดตามผลงานของอาจารย์ตุลมาเป็นเวลานานนะครับ และผมเชื่อว่าแฟนคลับของอาจารย์ตุลซึ่งมีอยู่มากพอสมควรเนี่ยก็น่าจะมีคำถามเดียวกัน ผลงานส่วนใหญ่ของอาจารย์ตุลเป็นภาพขาวดำ
ครับ
ทำไมถึงเป็นขาวดำและทำไมถึงคิดว่าจะตัดสีออกไปในงานของอาจารย์ตุลครับ
เมื่อไหร่ก็ตามเราย้อนกลับไปมองมันนะครับเราจะจำสีที่เป็นจริงในตอนที่เราบันทึกแทบจะไม่ได้ มันกลายเป็นการผสมความทรงจำปัจจุบันนะครับกลับไปหาอดีตตอนที่เราบันทึก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการเชื่อมโยงช่วงเวลา ตั้งแต่อดีตตอนเราถ่ายกับปัจจุบันที่เรานึกถึงมันตาเราเห็นสีตั้งแต่เราแรกเกิดเราชินกับการเห็นสีอยู่ตลอดเวลาครับเมื่อไหร่ก็ตามเราเปลี่ยนจากสีให้กลายเป็นขาวดำมันจะถูกแทนที่ด้วยจินตนาการในการแทนค่าของคนดูภาพเราอะครับ คือผมเลยรู้สึกว่ามันเป็น โอกาสที่ดีมากๆที่จะทำให้คนดูภาพเรามีโอกาสได้พูดคุยกับรูปของเรา มากกว่าการที่เราจะบอกทุกอย่างตรงไปตรงมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ครับจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับก็มีความรู้สึกว่า เติบโตมาในยุคที่ฟิล์มสีเนี่ยเป็นของพิเศษตั้งแต่วัยเด็กนะครับแล้วก็เด็กในยุคนี้เนี่ยกลับมองว่า ภาพขาวดำเนี่ยเป็นภาพที่มีเสน่ห์มากกว่าเพราะว่าเติบโตมาก็เห็นแต่ภาพสีเต็มไปหมดพอพอมีคนทำภาพขาวดำขึ้นมาก็เกิดความ เกิดคำถามและเกิดความสนใจขึ้นมาอาจารย์ตุลคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งไหมครับว่าอะไรก็ตามที่เราคุ้นตาจนกระทั่งเคยชินแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นของธรรมดาแต่แต่สิ่งที่มีน้อยกว่าเนี่ยเป็นของพิเศษ
เห็นเห็นด้วยกับอาจารย์นิติกรมากๆเลยครับมันมันเป็นสิ่งที่
ครับ
ยิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็วอะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่คนอื่นคิดไม่ได้คิดไม่ถึงหรือยังยังไม่เห็นมุมมองเหล่านั้น มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ ถูกนำเสนอออกมาผ่านแง่มุมที่แปลกใหม่มากขึ้นกว่าเดิมครับอะไรที่ไม่ชินตาหรือรู้สึกพิเศษมันก็จะจะรู้สึกมีมีเนื้อมีหนังมากขึ้นในการทำงานเนี้ยครับ
ใครๆก็สามารถถ่ายรูปได้บางคนก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนถ่ายภาพนะครับบางคนก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรแต่ก็ ก็สามารถที่จะ หา หาอาชีพหารายได้จากการถ่ายภาพได้ มันจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้คนที่ศึกษามาด้านนี้โดยตรง ถูกแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปหรือว่าทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยทำงานยากขึ้นหารายได้ยากขึ้นไหมครับ
คือผมว่าส่วนหนึ่งมันมันมีผลกระทบแน่ๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ในโลกศิลปะหรือว่าในโลกการทำงานทางด้านภาพถ่ายครับมันคือเรื่องของทักษะ ผมว่าถ้าเกิดช่างภาพที่ทำงานและเข้าใจว่าจุดประสงค์ของงานที่เราทำอะครับมันสื่อสารไปถึงตัวผู้บริโภคหรือผู้รับสาร แบบไหน คือต้องเข้าใจเทรนด์ของกระแสโลกภาพถ่ายเพื่อที่เราจะได้ปรับตัวเพื่อให้เรายังอยู่ร่วมในยุคสมัยที่มันเป็นสิ่งนั้นนะครับผมเชื่อว่า ในท้ายที่สุดนะครับ ทุกคนสามารถเป็นช่างภาพได้ แต่คนที่จะสามารถสร้างงานที่สื่อสารกับคนอื่นได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทักษะหรือใช้องค์ความรู้ที่ตัวเองมี
ต้องหาจุดเด่นของตัวเอง
สะสมมาใช่ครับ เพื่อที่จะสร้างสไตล์เพราะสุดท้ายนะครับ ทุกคนเข้าถึงในเชิงเทคนิคได้เหมือนกันแต่ว่ามุมมองหรือสิ่งที่พิเศษที่มีลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ช่างภาพคนนั้นๆเนี่ยสามารถมีพื้นที่หรือมีที่ยืนของตัวเองได้อย่างแบบสบายในโลกการสร้างงานพวกนี้ได้เลยครับ
ครับเพราะจริงๆแล้วถ้าหากเรามองไปแล้วแทบจะเรียกว่า ทุกธุรกิจ ต้องอาศัยการถ่ายภาพทั้งสิ้นนะครับก็น่าจะยังมีพื้นที่ทางการตลาดให้ทุกคนสามารถที่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำอาชีพนี้ได้อย่างมั่นคงนะครับตั้งแต่ต้นบทสนทนาที่เราคุยกันเนี่ยผมแนะนำอาจารย์ตุลว่าเป็นอาจารย์นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็ก็คงต้องมีที่มาของคำว่าอาจารย์แล้วก็ในที่สุดอาจารย์ตุลก็มาเปิด โรงเรียนสอนการถ่ายภาพชื่อสังเคราะห์แสงนะครับอยากจะขอให้อาจารย์ตุลได้เล่าว่าประสบการณ์การเป็นอาจารย์เนี่ยได้ได้เริ่มต้นอย่างไรแล้วก็คิดยังไงถึงได้มาเปิดโรงเรียนสังเคราะห์แสงครับ
ครับจริงๆก็อย่างที่เรียนอาจารย์เบื้องต้นนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันมันเหมือนตอนนั้นเนี่ยคิดแค่ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวเองเรียนผิดคณะแต่กลายเป็นว่าจริงๆมันเหมือนกับไปเจอขุมทรัพย์อะครับว่า เราไม่เคยสนใจโลกถ่ายภาพเลยแต่นิเทศศาสตร์เนี่ยสอนให้เราถ่ายภาพเป็นอาวุธหลักของนักนิเทศศาสตร์เนี่ยครับ พอเป็นแบบนั้นเนี่ยพอเราสนุกและเราอินกับมันมากครับ ปีสี่ก็เลยได้รับแต่งตั้งให้เป็นเป็นประธานชมรมถ่ายภาพแล้วเราก็จะมีจัดเหมือนเวิร์กช็อปเล็กๆให้กับสมาชิกใหม่ของชมรมถ่ายภาพเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจนคณบดีอย่างเงี้ยครับมาเห็นตอนที่เราเวิร์กช็อปก็เลยรู้สึกแบบ สอนเข้าใจง่ายพูดยกตัวอย่างอะไรแล้ว แล้วทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชักชวนว่าลองมาเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาลัยดีไหมหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยครับจุดเริ่มต้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีก็เป็นอาจารย์ขึ้นมาเลยด้านถ่ายภาพโดยตรงเนี่ยครับก็สอนฟิล์มมา ตั้งแต่ จุดนั้นมาประมาณสักเกือบสิบปีนะครับจนดิจิตอลเข้ามาเต็มระบบ ก็เลยตอนนั้นก็เลยมีโอกาสได้สอนหลายมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับทั้งด้านการถ่ายภาพและด้าน visual art เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่เรามีโอกาสได้ทำตามความฝันของตัวเองที่เรารู้ว่า ชอบอะไรแล้ว แล้วบุกไปเลยครับมุมานะกับนั้นแล้วมันก็สร้างรายได้ให้ตัวเองแบบที่ค่อนข้างจะจะยั่งยืนในการดำรงชีวิตแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเนี่ยโอกาสที่เราอยากจะแชร์ สิ่งที่เราเป็นหรือว่าสนับสนุนให้คนอื่นเป็นให้เขามีความสุขในการถ่ายภาพเราก็เลยรู้สึกว่าเปิดโรงเรียนดีกว่า ก็เลยเริ่มต้นก็คือทำโรงเรียนด้วยตัวเองก่อนคนเดียวเล็กๆอย่างเงี้ยครับเปิดโรงเรียนที่สวนจตุจักร
อืม
คือตั้งแต่ location ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ใน ในอาคารร้านค้าหรืออาคารพาณิชย์ เราอยากไปอยู่ที่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเลย
เพราะว่าเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมคึกคักที่สามารถถ่ายรูปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ คือมันมันมีความหลากหลายแล้วมันก็เป็นเสน่ห์มากๆ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นความยากที่สุดในโลกการถ่ายภาพอะครับ ก็คือการที่เราจะถ่ายภาพ street photo ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสของคนที่ชอบถ่ายรูป street ในเมืองไทยเนี่ยมันบูมมากเนี่ยครับอาจารย์
รูปสตรีทนี่ให้คำจำกัดความนิดนึงได้ไหมครับ
จริงๆมันคือการที่เราถ่ายภาพ สิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันผ่านแง่มุมพิเศษของช่างภาพอะครับ อาจจะมีมุก อาจจะมีจังหวะหรือมีเหตุบังเอิญบางอย่างที่เกิดขึ้นและทำให้สิ่งนี้มันเป็นเสน่ห์ทำให้คนดูรูปแล้วเกิดคำถามว่าแบบคุณอยู่ตรงไหนตอนถ่าย คนเหล่านี้ไม่เห็นคุณหรอ ทำไมมันดูเป็นธรรมชาติเลย
ก็เรียกว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนได้ไหมครับก็คือเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นตามท้องถนนครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะครับพอพอเป็นอย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพิเศษหรือว่ามีความรู้มากกว่าคนอื่นในการมาเป็นอาจารย์นะครับหรือเปิดโรงเรียน แต่สิ่งที่เราทำกับทุกคนที่มาเรียนที่สังเคราะห์แสงนะครับ คือเราพยายามทำให้เขามั่นใจในสิ่งที่เขาเป็นที่เขาชอบ
ครับ
คือคนส่วนคนถ่ายภาพส่วนใหญ่ครับ มักจะเกิดคำถามกับตัวเองว่ารูปที่ตัวเองถ่ายเนี่ยดีหรือยัง ดีพอหรือยัง ต่อให้ตัวเองถ่ายรูปได้ได้ดีมากแล้วครับ ก็ยังเกิดคำถามเหล่านี้อยู่ตลอดว่า ฉันสามารถจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนจุดไหนได้อีกมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยครับ งั้นเราก็เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มเล็กๆตรงนี้ทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้น
คราวนี้มาถึงคำถามหนึ่งที่คิดว่าคงไม่ถามไม่ได้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย ทุกๆคนก็ต่าง เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดนะครับผมเชื่อว่า ช่างภาพเองหรือหรือแม้กระทั่งอาจารย์ตุลเองเนี่ยก็คงประสบปัญหาเช่นกันเพราะว่าไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายรูปได้ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพตามปกติได้โรงเรียนเองก็ต้องปิดนะครับในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ตุลทำอะไรบ้างครับ
ครับในช่วงภาวะโควิดที่ผ่านมาที่ทุกคนประสบปัญหาทั้งหมดเนี่ยครับ โรงเรียนสังเคราะห์แสงก็เลยมีโอกาส สร้างโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาครับก็คือชื่อว่ากินใจ
กินใจนะครับ
ใช่ครับกินใจครับคือเรารู้สึกว่าเราควรจะใช้ภาพถ่ายในการขับเคลื่อนภาวะ เศรษฐกิจแบบนี้เพราะว่าคนเนี้ยผันตัวเองมาทำอาหาร ผลิตอาหารขายทางออนไลน์อย่างเงี้ยครับรูปถ่ายกลายเป็นอาวุธสำคัญ
หมายถึงว่าช่วงนั้นก็มีคน
ใช่ครับ
ตกงานเยอะ
ภาพถ่ายน่าจะไปช่วยสิ่งเหล่านี้ได้ ในการที่จะทำให้ชีวิตเขากลับมามีชีวามากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราทำไปรอบแรกก็ประกาศรับห้าสิบร้านค้าเงี้ยครับหนึ่งร้านค้าคือสามเมนู ก็ตะลุยถ่ายกันโดยที่เรา
หมายถึงว่า ร้านค้าเหล่านี้เนี่ยทำอาหารขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ ไม่มีช่องทางที่จะหรือหรือมีช่องทางก็ตามแต่ไม่มีรูปสวยๆที่จะไปโฆษณา
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็อาสาที่จะถ่ายรูปสวยให้เขารูปอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับคือข้อแม้ของเราคือค่าถ่ายภาพไม่มี แต่เราจะกินทุกเมนูที่เขาส่งมาให้เรา
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับแลกเปลี่ยนกัน
แต่คงไม่คงไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์ว่าเราอยากกินฟรีใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับคือคือจริงๆเรารู้สึกแบบเราจะมีหนึ่งจานที่เราทานก่อนนั้นมันก็ทำให้เราถ่ายภาพโดยที่เราจะเน้นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าพิเศษแล้วมันก็จะไปตรงใจกับกลุ่ม
อืม
คนที่เขาอยากจะขายโดยตรง
แล้วมีคนส่งอาหารมาให้ถ่ายมากไหมครับ
โอ้ตอนรอบแรกเนี่ยครับห้าสิบร้านค้าก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมนูครับเต็มภายในห้านาที
ห้านาที
ใช่ครับก็คือพอประกาศรับเนี่ยก็ห้านาทีเต็มเลยเขาเขาบอกกันต่อว่าเรามาช่วยถ่ายให้ฟรีเนี่ยครับแล้วแต่ว่าตอนที่เราถ่ายนี่คือเราถ่ายแบบเต็มเต็มแม็กเลยนะครับหมายถึงว่าเหมือนเราถ่ายงานโฆษณาเลย
มีเสียงสะท้อนกลับมาไหมครับว่าหลังจากที่ได้ภาพถ่ายอาหารสวยๆของเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยอดขายของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ให้ให้เรารู้สึกถึงคำคำพูดนี้เลยฮะว่าโปรเจกต์มันคือกินใจ คือเราได้ความรู้สึกที่แบบหัวใจพองโตมากกว่าที่เราไปรับงานโฆษณาแล้วได้เม็ดเงินกลับมาครับเราเห็นโน้ตที่ลูกเขียนถึงแม่ว่าแบบ
อืม
เนี่ยหลังจากทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นขอบคุณที่แบบแม่กลับมาอยู่บ้านและทำอาหารร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมรู้สึกว่า มันมันเป็นโชคดีที่ที่เราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับเขาอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กระแสเรียกร้องว่าอยากให้เราทำอีกเนี่ยครับก็เลยเกิดเป็นกินใจ ครั้งที่สอง
ครับ
เราก็เปลี่ยนจากห้าสิบร้านค้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้า แล้วเราก็ระดมลูกศิษย์ที่เรียนที่โรงเรียนแล้วก็พรรคพวกที่เป็นช่างภาพเงี้ยครับ
ร้อยห้าสิบร้านค้าร้านค้าละสามเมนูแล้วทานอาหารไหวเหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> จริงๆก็คือแยกแยกแยกตามตามลายของช่างภาพที่มีความถนัดเลยครับบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นช่างภาพอาชีพเพิ่งหัดถ่ายภาพแต่เขามีมุมมองที่น่าสนใจเพราะจริงๆอย่างที่อาจารย์กล่าวเบื้องต้นนะครับคือทุกคนสามารถถ่ายภาพได้ บางคนเนี่ยก่อนจะทานอาหารหรือทานอะไรเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายก่อนทานด้วย
คือเดิมเขาก็ถ่ายของเขาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้สวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วสุดท้ายอะครับเราก็มาย้อนกลับมาอีกหนึ่งมุมครับว่าสุดท้ายถ้าเกิดเรายังถ่ายภาพให้ทุกคนแบบนี้อยู่ครับ มันก็จะไม่มีความยั่งยืนใดๆเกิดขึ้นเลยครับเราก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อสอนให้ทุกคนถ่ายภาพอาหารด้วยตัวเอง
อืม ให้เขาพึ่งตัวเองได้
ใช่ครับเพราะสุดท้ายครับเราอยากสอนทุกคนถ่ายภาพอาหารด้วยโทรศัพท์มือถือได้ด้วยตัวเอง
คือเริ่มต้นให้เขาก่อนแล้วก็นอกเหนือจากที่ช่วยถ่ายแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
สอนวิธีการที่จะถ่ายให้ถ่ายด้วยตนเองให้ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะโค้ชเขาอย่างเงี้ยครับเวลาเขาถ่ายปุ๊บเขาก็จะส่ง inbox มาใน Facebook ว่าช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยแก้แบบไหนหรือทำโทนสีแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับก็เลย
แล้วแล้วได้ได้ผลดีไหมครับ
จริงๆโอ้มีความสุขมากเลยครับเราได้เห็นแบบการเติบโตแล้วเขาก็พูดเลยว่าแบบถ้ามีอะไรอยากให้เขาร่วมด้วยในโปรเจกต์ครั้งหน้าๆเนี่ยเขายินดีมาเป็นแบบคนร่วมถ่ายด้วยเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
เมื่อตอนต้นรายการนะครับผมได้แนะนำอาจารย์ตุลนะครับว่าเป็นอุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าอาจารย์ตุลเข้ามาทำงานกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยได้อย่างไรครับ
ครับจริงๆตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัยปีสองนะครับก็มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับสมาคมถ่ายภาพโดยตอนนั้นเนี่ยคุณสุรัตน์โอสานุเคราะห์เนี่ยเป็นนายกสมาคมครับ เสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในการที่ได้เรียนรู้เพราะว่าเราเหมือนเป็นเด็กน้อยมากๆในในเหล่าจอมยุทธ ถ่ายภาพซึ่งยุคฟิล์มตอนนั้นนะครับคือเราไม่สามารถไปหาองค์ความรู้ใดๆในโลกการถ่ายภาพจากหนังสือได้เลยเพราะว่าเรานึกภาพไม่ออกครับว่าถ่ายจริงๆเป็นแบบไหนก็เลยโชคดีได้พี่ๆสมาชิกสมาคมกรรมการสมาคมในช่วงนั้นเนี่ยคอยแบบโค้ชให้ว่าจะทำอะไรแบบไหนให้เกิดงานสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็โชคดีตอน สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับมีโอกาสได้มาเป็นกรรมการบริหารสมาคมถ่ายภาพตอนยุคคุณฐาปนะเป็นนายกสมาคม
คุณฐาปนะสิริวัฒนภักดีนะครับ
ครับ ใช่ครับ ก็ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมกับสมาคมถ่ายภาพตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันครับ
แล้วงานของสมาคมถ่ายภาพโดยหลักๆแล้วเนี่ย ทำอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ ช่วงเข้ามาตอนแรกๆครับเนื่องจากผมเป็นอาจารย์สอนถ่ายภาพในมหาวิทยาลัย ก็เลยเหมือนจะได้รับผิดชอบในการจัดเวิร์กช็อปหรือทำงานฝั่ง education ของมักของสมาคมเนี่ยครับในการ train คนที่สนใจถ่ายภาพเนี่ยครับ
ครับก็ถือว่าได้เป็นงานที่นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็เป็นงานเพื่อสังคมอีกด้านหนึ่งที่อาจารย์ตุลทำนะครับ
จริงๆเป็นเป็นความภูมิใจมากๆของตัวเองเลยครับคือว่าสมัยเด็กเนี่ยเราเรามองว่าการจะเข้ามาอยู่ในสมาคมเนี่ยดูเป็นเรื่องไกลตัวมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนเราจะต้องมีความสามารถพิเศษมากๆ ถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ที่เปิดรับทุกคนที่มีความชื่นชอบในการถ่ายภาพที่มีจิตสาธารณะอยากจะเข้ามาร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับอาจารย์ตุลได้เล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ในการทำงานตลอดระยะเวลาตั้งแต่ จบการศึกษามานะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของมุมมองแล้วก็ วิธีคิดต่างๆในในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็วงการถ่ายภาพของประเทศไทยผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็คงอยากจะเห็นว่าอาจารย์ตุลมีผลงาน ในรูปแบบใดบ้างนะครับแล้วก็อาจารย์ตุลก็ได้เตรียมผลงานส่วนหนึ่งมาโชว์ให้พวกเราดูนะครับ
ครับหลักๆในสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองสร้างสรรค์งานภาพถ่ายดูครับมันก็คือการที่ เราลองเข้าใกล้สิ่งที่เราเห็นจนชินตาใกล้จนเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเข้าใกล้ในระยะนี้มาก่อนหรือเราถอยกลับออกมาห่างจนเรารู้สึกว่าเราไม่เคยห่างกับสิ่งนี้มามาก ได้เท่านี้เงี้ยครับมันก็จะทำให้เราเกิดวิธีการเห็นใหม่ๆแล้วก็ถามใจตัวเองจริงๆว่าเราชอบสิ่งที่เรามองอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะแสงเพราะสีหรือเพราะน้ำหนักอะไรสักอย่าง งั้นความเชื่อมโยงของตัวเราเองนะครับมันก็จะไปผูกกับเรื่องประสบการณ์ที่เรามีตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันก็ทำให้เราเห็นบางอย่างที่มีมุมมองที่เปลี่ยนไป
ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ได้ชมรายการในวันนี้คงจะเห็นด้วยกับผมนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์ตุลย์ หิรัญญลาวัณย์ได้นำมาเล่าสู่พวกเราฟังนะครับทั้งในเรื่องของประสบการณ์ของท่านเองรวมถึงข้อคิดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่ว่าผู้ที่จะประสบความสำเร็จในวิชาชีพการถ่ายภาพได้นั้นต้องพยายามหาจุดเด่นของตัวเองที่แตกต่างจากผู้อื่น เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตุลย์ หิรัญญลาวัณย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาสละเวลามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแบ่งปันความรู้ให้พวกเราครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีมากๆครับขอบพระคุณครับ